สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการแรงงานสัมพันธ์ NEWS กับผมนายอาทิตย์แซ่เฮง
ดิฉันนางสาวมนัสวีจุลสุวรรณขอนำท่านผู้ชมรับชมบรรยากาศการจัดพิธีมอบโล่รางวัลสถานประกอบกิจการดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงานประจำปีพ.ศ. 2566 ในระดับประเทศในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
และมอบเกียรติบัตรคณะทำงานส่งเสริมสถานประกอบกิจการให้มีการบริหารจัดการที่ดีด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงานประจำปีพ.ศ. 2566 มานำเสนอ เชิญไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ
วันที่ 18 กันยายน 2566 เวลา 9 นาฬิกา ณ ห้องประชุมกระทรวงแรงงานชั้น 5 นายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในการมอบโล่รางวัลสถานประกอบกิจการดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงาน ประจำปี พ.ศ. 2566 ระดับประเทศ ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ซึ่งจัดขึ้นเพื่อเสริมสร้างแรงงานสัมพันธ์ที่ดีในสถานประกอบกิจการ ด้วยระบบทวิภาคี และสร้างแรงจูงใจต่อนายจ้าง ลูกจ้าง ให้เห็นถึงความสำคัญของแรงงานสัมพันธ์ที่ดี ให้เกิดขึ้นในสถานประกอบกิจการ โดยผู้ที่ได้รับโล่รางวัลสถานประกอบกิจการดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงาน ประจำปี พ.ศ. 2566 ได้แก่ สถานประกอบกิจการในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ที่ได้รับรางวัลระดับประเทศ ปีที่ 5 ปีที่ 10 ปีที่ 15 รวมจำนวน 22 แห่ง และภายในงานมีการมอบเกียรติบัตรแก่คณะทำงานส่งเสริมสถานประกอบกิจการ ให้มีระบบบริหารจัดการที่ดีด้านแรงงานสัมพันธ์ และสวัสดิการแรงงาน ประจำปี พ.ศ. 2566 ประกอบด้วย คณะทำงานพิจารณาหลักเกณฑ์ และตัดสินสถานประกอบกิจการดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์ และสวัสดิการแรงงาน ประจำปี พ.ศ. 2566 จำนวน 22 คน และคณะทำงานพิจารณาประเมินผลคะแนนสถานประกอบกิจการดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์ ประจำปี พ.ศ. 2566 จำนวน 21 คน ซึ่งเป็นผู้แทนจากสภาองค์การนายจ้าง และผู้แทนจากสภาองค์การลูกจ้าง ซึ่งได้รับการแต่งตั้งจากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
ผมมีความยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีมอบโล่รางวัล ให้แก่สถานประกอบกิจการดีเด่น ด้านแรงงานสัมพันธ์ และสวัสดิการแรงงาน ประจำปี พ.ศ. 2566 ระดับประเทศ ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร และมอบเกียรติบัตรให้แก่คณะทำงาน ส่งเสริมสถานประกอบกิจการ ให้มีระบบการบริหารจัดการที่ดี ด้านแรงงานสัมพันธ์ และสวัสดิการแรงงาน ประจำปี พ.ศ. 2566 ในวันนี้
การมีระบบแรงงานสัมพันธ์ที่ดี มีการจัดสวัสดิการที่เหมาะสม เป็นส่วนหนึ่งของการดูแลบุคลากรในองค์กร ที่เป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนองค์กรให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงค่ะ
ท่านสามารถติดตามข่าวสารดีๆ ด้านแรงงานสัมพันธ์ได้ที่ Facebook สำนักแรงงานสัมพันธ์ YouTube แรงงานสัมพันธ์ NEWS และช่องกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเมื่อมีการแจ้งเตือนใหม่ๆด้วยนะครับ
สำนักแรงงานสัมพันธ์ เป็นองค์กรหลักในการสร้างแรงงานสมานฉันท์ยึดมั่นหลักสุจริตใจ สวัสดีค่ะ